สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดถึง น้ำมันหอมระเหยที่เป็น Blend Essential Oil หมายถึงว่ามันก็พร้อมใช้เลย เราไม่ต้องผสมน้ำมัน Carrier Oil แล้วนะคะ น้ำมันตัวนี้ที่จะพูดถึงคือ tea tree ค่ะ tea tree หรือ melaleuca มันคือตัวเดียวกันเนาะ มันเป็นสมุนไพรของชาวอบอริจิน ซึ่งเป็นเผ่าท้องถิ่นในประเทศออสเตรเลีย ก่อนที่ทาง ยุโรปจะมีการล่าอาณานิคม คนพื้นเมืองที่อยู่ที่นั่นเรียกว่าชาวอบอริจิน ชาวอบอริจินเนี่ยใช้ tea tree เป็นสมุนไพรที่เขาใช้กันแบบทั่วไปเลย มันทำอะไรได้บ้าง มันฆ่าเชื้อได้ค่ะ จริงๆแล้วในยุคแรกของการล่าอาณานิคมที่ออสเตรเลียเนี่ย ชาว ยุโรปที่เข้าไปยึดครองเนี่ยนะ ก็ใช้ tea tree ในการฆ่าเชื้อก่อนที่จะทำการผ่าตัดหรือว่าอะไร ก็จะใช้ tea tree ในการฆ่าเชื้อในการรักษาในการผ่าตัดพวกนี้ เพราะฉะนั้น tea tree เนี่ยมันก็จะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อ กลิ่นมันก็จะหอมๆเนาะ มันก็ใช้อะไรได้บ้าง จริงๆมันใช้ได้กับ ผิวหนังภายนอกทุกอย่างเลย อย่างเช่น เป็นสิว ใครๆก็บอกเป็นสิวใช้ tea tree ใช่ เป็นสิวใช้ tea tree นะคะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นสิวจากฮอร์โมนนะบางที tea tree ก็จะต้องใช้ clary sage ในการควบคู่กันไปด้วย เพราะว่ามันเกิดจากระดับฮอร์โมนที่มันสูงในช่วงเปลี่ยนผ่านของวัยรุ่นน่ะ ใช้ tea tree ตัวเดียวก็อาจจะยังไม่ work ก็ต้องใช้ tea tree บวก clary sage เพื่อจะปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยฉะนั้น tea tree ก็ใช้กับ สิวได้ ใช้กับผื่นได้ ใช้กับพวกกลากได้ ภูมิแพ้ที่มันเป็น ภูมิแพ้ที่แบบมีผื่นขึ้น หรือว่าแพ้อาหารที่มันมีผื่นขึ้น tea tree ใช้ได้ มันก็จะลดอาการแพ้ทุกอย่างบนผิวหนังได้ เป็นกลากเกลื้อนอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ เป็นสิวแพ้อากาศ แพ้อาหาร เป็นเหาใช้ได้ ก็ใช้หยดลงบนหัว แล้วก็หมักทิ้งไว้ อันนั้นคือเป็นเหา แล้วก็ เป็นหูอักเสบ ปวดหู ใช้ทาข้างนอกตรงนี้ค่ะ เป็นลูกกลิ้งทาได้เลย มันก็จะช่วยกับอาการของคนที่ หูอักเสบปวดหูนะคะ อันนี้เป็นเอาไว้ใช้ภายนอก แต่ถ้าเป็น tea tree ที่เป็นขวดเป็นน้ำมันหอมระเหยอย่างเดียวเนี่ย กินได้ด้วยผสมน้ำก็จะช่วยเรื่องของ ภูมิแพ้ในช่วงที่อากาศเปลี่ยนหรือฝุ่นเยอะๆ ร่างกายเนี่ยต้องการภูมิที่จะสู้กับการเปลี่ยนแปลงของอากาศหรือว่าช่วงที่มีฝุ่นเยอะเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดการอักเสบในหลอดลมอะไรนี้พวกนี้ได้ หยดน้ำมันหอมระเหย tea tree oil ลงในน้ำแล้วดื่มเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของภูมิแพ้อากาศในช่วงที่อากาศเปลี่ยนในช่วงที่ฝุ่นเยอะให้เด็กๆพกเอาไว้แมลงสัตว์กัดต่อยก็ทาได้เลย จริงๆทาไว้กลิ่นของมันก็ไล่แมลงได้ด้วยเนาะ แล้วก็ ทาหลังโกนหนวด เพราะว่าเวลาโกนหนวดของคุณผู้ชายเนี่ยมันจะมีอาการระคายที่ผิวหน้านะคะ ก็ทาแล้วก็ใช้เป็นโทนเนอร์ได้ทาเหมือนล้างทำความสะอาดผิวครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะลงโลชั่น อันนี้ใช้เป็นโทนเนอร์ได้ด้วย คนที่มีปัญหาเรื่องเท้ามีกลิ่น เท้าอับเหงื่อออกที่เท้าเยอะใช้ tea tree touch ขวดนี้เป็นลูกกลิ้งทาที่เท้าก่อนนอน มันก็จะลดเหงื่อออกที่เท้าแล้วก็ลดกลิ่นอับของเท้า จริงๆ tea tree ที่เป็นขวดนะคะ ผสมน้ำแล้วฉีดในรองเท้าก็จะลดกลิ่นอับของรองเท้าได้ ปล่อยทิ้งไว้มันก็จะทำให้กลิ่นอับในรองเท้าเนี่ยหายไป tea tree ที่เป็นลูกกลิ้งแบบนี้สามารถที่จะช่วยเรื่องของการแพ้อากาศได้ โดยที่เราทาที่ฝ่าเท้าแล้วก็ทาที่แนวกระดูกสันหลัง แล้วก็ทาที่หน้าอกก่อนนอน เวลาเราหายใจเข้าไปเวลามันซึมเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยสร้างภูมิของร่างกายได้ขวดนี้มีประโยชน์มากๆ แล้วมันก็ใช้ง่ายมากๆ การอักเสบของผิวหนังไม่ว่าจะเป็นสิว ไม่ว่าจะเป็นแพ้ หรือการอักเสบของหูเนี่ยสามารถทาได้เลย แมลงสัตว์กัดต่อยทาได้สร้างภูมิโดยการทาฝ่าเท้า แล้วกระดูกสันหลังแล้วที่คอก็จะช่วยสร้างภูมิในช่วงที่อากาศเปลี่ยนได้ ทาเท้าเองก็จะช่วยลดของกลิ่นอับเท้าได้ด้วย เพราะฉะนั้นแนะนำวันนี้เลยค่ะที่ Touch Roll On ขวดนี้นะคะ พกติดตัวไว้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างจริงๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ